กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel นะคะ ขอให้ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะ แอดมินก็ทำเต็มที่นะคะสำหรับแนวทางนะคะ บวกลบคูณหารนะคะ นอนดึกทุกวันเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยากให้แนวทางเข้าเนาะ เราเน้นนอยนี้แบบยากนะคะพี่น้อง โอกาสเข้านี่ยากจริงๆนะคะ เน้นนอยบางทีก็บางครั้งนะคะ ที่เราไปเน้นนอยปกติและ วี ไอ พี ก็มานอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยพิเศษ บางทีนอยพิเศษและนอยปกติมันก็จะนอยพิเศษแล้วก็นอยกิจ ก็จะมาเป็นนอยปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ตัวเลขอาจจะสลับกันเนาะ แบบจับยากนะคะ ไม่ได้จับง่ายนะคะเนาะพี่น้อง โอเคนะคะ เราก็มาสรุปแนวทางกันนะคะ อ่า สี่หนึ่ง นะคะ แอดมินให้เด่นสี่ วันนี้ตาม สี่ศูนย์ นะคะ ไม่มานะคะ สี่หนึ่ง ไม่ได้เอานะคะ แต่ตารางกำลังวันของเราแตกสามตัวนะคะพี่น้อง ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะคะ เก้าสาม นะคะ เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบให้เลยนะคะ เข้าชุดเด่นให้เลยนะคะ ห้าเจ็ด นะคะ ให้เด่นห้านะคะ แต่มินเจาะไม่เข้านะคะ ห้าเจ็ด ตารางก็มาห้านะคะ เสียดายนะคะ สามเจ็ด ก็หลุดนะคะ สรุปแล้วนะคะ เข้าอยู่นอยปกตินะคะ นอยพิเศษหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แต่ว่านี่แหละสลับ ห้าเจ็ด เพราะว่าเข้ามาสองเด้งนะ แต่ว่านอยเฉพาะกิจกับนอยพิเศษเข้าบนล่างเลยนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี หก ศูนย์ ห้า สอง สี่ เก้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ห้ากับศูนย์นะคะ ปกติกับ vip นะคะ ก็จะมี ห้าศูนย์นะคะ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้านะคะห้าเก้า ห้าหกนะคะ ส่วน เด่นศูนย์ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะคะศูนย์เก้า ศูนย์หกเนาะ ส่วนรองนะคะรองหนึ่ง หนึ่งกับสองนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดนะคะ เด่นสองก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองหก สองหก สองเก้านะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น ห้าสอง สองหก สองเก้านะคะหนึ่งเจ็ด ศูนย์สองอีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้อง เก้าห้าห้าเก้านะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า